ข่าวนี้คุณผู้ชมน่าดีใจเป็นอย่างมากนะคะ อยากให้คนไทยแล้วก็ผู้ประกอบการหลาย ๆ คนนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีจิตใจแบบนี้กันมาก
อืม ค่ะ
ๆ ในช่วงที่เศรษฐกิจอาจจะเริ่มฟื้นตัว อากาศร้อน
อืม
ๆ แบบนี้ก็อยากที่จะให้เย็น ๆ กันขึ้นมา
เออ
ข่าวนี้ค่ะเจ้าของฟาร์มแตงโมในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ท่านแจกแตงโมพันธุ์หายากกว่า 15 ตันนะคะ ที่บริเวณริมถนน 3138 บ้านบึงบ้านค่าย เพื่อที่จะให้ชาวบ้านนั้นทานเพื่อคลายร้อน ที่บริเวณถนน 3138 บ้านบึงบ้านค่าย หน้าร้านแตงโม นิชาชาม ตำบลคลองกิว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนะคะ นางนิชาแก้วสุริยา เจ้าของนิชาฟาร์ม ได้กล่าวค่ะว่าปีนี้อากาศในประเทศไทยเนี่ยร้อนจัด ส่งผลให้แตงโมสุกไวขึ้นทำให้ผิวนั้นมีตำหนิจนไม่สามารถที่จะส่งขายส่งออกนอกได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำไปจำหน่ายยังห้างสรรพสินค้าได้ทำให้แตงโมที่รับซื้อมาจากพี่น้องเกษตรกรก็ตกค้างมาก ครั้งแรกนะคะก็ตั้งใจว่าจะขายในราคาถูก แต่ว่าเพราะผลผลิตแตงโมนั้นมีมากจริงๆ หากจะรอขายก็กลัวว่าจะเน่าเสียเสียก่อนนะคะตนเองจัดงานพิธีมหามงคลบวงสรวงเท้ามหาพรหมอยู่แล้วค่ะ จึงได้ตัดสินใจแจกฟรี 5 ตัน ทีแรกเนี่ยคิดแจกแบบนี้ 5 ตัน แต่ว่าพอแจกไปแจกมาเนี่ยมันเกิน
ค่ะ เออ
นับไปนับมาตอนนี้ไปแล้วกว่า 15 ตันนะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้รับประทานเนี่ยค่ะ ภาพบรรยากาศนะคะ
โอ้เนี่ย
ท่านบอกว่าเอาไปเลยสายพันธุ์ทั้งตอร์ปิโด
ค่ะ
เมย่า แบ็กชูก้า พันธุ์แฮปปี้แฟมิลี่ซึ่งก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่มาจากจินตลากันทางนั้นที่ทานแล้วอร่อยก็อยากที่จะให้ประชาชนได้ทานคลายร้อน แบบว่าใครมาเนี่ยไม่ได้ตั้งเงื่อนไขอะไรเลยนะ จะขนจะแบกจะอุ้มจะหอบไปทำได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
อืม
รวมไปรวมมาบรรยากาศนะคะประชาชนเป็นกว่าพันคนแจกไปแล้วกว่า 15 ตัน
อ๋อ